สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมซึ่งที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือน้ำใสฟาร์มที่ดอนตูมนะครับสาขานครปฐมนั่นเอง ตอนนี้คือจะเป็นฟาร์มผลิตลูกพันธุ์ปลานิลปลาทับทิมนะครับผมรวมถึงปลาเบญจพรรณอื่นๆด้วยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่าเรื่องของตัวคุณภาพและมาตรฐานของตัวลูกพันธุ์สัตว์น้ำนะครับที่นี่นะครับเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ เป็นระบบปิดนะครับผมมีการหมุนเวียนของเสียที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยนำมาบำบัดและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ จึงเป็นที่มาที่ทำให้ฟาร์มนี้นะครับผมได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางพี่สุชาตินะครับผมทางเจ้าของฟาร์มน้ำใสฟาร์มกันเลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณสุชาติปิยะสิรินนท์นะครับเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ ที่นี่ก็คือน้ำใสฟาร์มที่นครปฐม
ใช่ครับ
นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้พี่สุชาติเล่าถึงในเรื่องของตัว background พี่นิดนึงในเรื่องของการที่เข้ามาสู่ในอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้อย่างไรครับผมเอาคร่าวๆ
อ๋อ ผมเหรอจริงๆแล้วผมก็ทำงานเป็นลูกจ้างมาตลอดชีวิตอะนะครับแต่ว่า
ครับ
เมื่อประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่ามาทำธุรกิจของตัวเองที่เลือกสัตว์น้ำก็เป็นเพราะว่ามันมี
ครับ
หลายๆองค์ประกอบอะนะครับ แม้ว่าตัวผมเองผมไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้แต่ว่าก็เผอิญมีเพื่อนมีคนที่รู้จัก นะครับที่ สามารถสนับสนุนทางด้านนี้ได้อย่างเช่นคุณวอร์เรนนะฮะเขาก็มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านนี้เยอะก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ๋อเป็นเพื่อนกับคุณวาเรน
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับเล่นกีฬาด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีความรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้สนใจทางด้านนี้
ครับ
แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่อยู่ในกรมประมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจทำเลยก็เป็นเพราะว่า เอ่อตอนนั้นเนี่ยคิดว่าหลังจากที่ศึกษา เรื่องต่างๆเกี่ยวกับปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่า ปศุสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นปศุสัตว์ซึ่งกำลัง จะ เจริญกำลังจะงอกงามกำลังจะ ขึ้นสู่
มีบทบาทมีเขาเรียกว่าเทรนด์หรือแนวโน้มในอนาคตน่าจะมีบทบาทมากๆในการที่เป็นแหล่งผลิตโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์ไอ้แหล่งผลิตโปรตีนเลี้ยงประชากรโลก
มี มีแนวโน้ม ใช่ครับมันเป็นจุดที่กำลังจะ take off อะ
อืม
อย่างนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าเออมันเป็นจุดที่ดีถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจในช่วงที่เราพอมีอายุแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะทำอะไรที่มันสวนกระแสจนเกินไปถาเราเป็นไปตามแนวโน้มของโลกแนวโน้มของส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครั้บ
มันก็ง่ายง่ายกว่าแม้ว่าเราเราเกาะกระแสไปแบบนั้นมันจะง่ายแล้วยิ่งถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเราวางตำแหน่งสินค้าเราดีๆเราก็น่าจะพอไปรอดได้
ครับ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาในในธุรกิจอันนี้
ยี่สิบ กว่าปีที่จุดเริ่มต้นที่เข้ามา
ครับ
ก็คือปัจจุบันก็คือทางพี่สุชาติก็เป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าของของน้ำใสฟาร์มของ
ครับ
สาขาในเขตนครปฐม
ครับ
ครับผมก็
ครับ
สิ่งที่แล้วเรื่องของตัวธุรกิจที่เราทำปัจจุบันเนี่ยครับผมน้ำใสฟาร์มเนี่ยเราก็ ทำเพาะในส่วนของตัวลูกพันธุ์ปลา
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ผมหลักๆก็จะมีปลานิลเนี่ยเป็นหลักนะครับปลานิลแล้วก็ปลานิลแดงหรือปลาทับทิมเนี่ยสองตัวเนี่ยแทบจะ เกือบทั้งหมดของเราแหละมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ส่วนตัวอื่นๆที่เราทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มันมีหลายอย่างครบวงจรแล้วเราก็จะได้ศึกษาไปด้วยก็อย่างเช่นปลาช่อนนะครับมีปลาช่อนที่ใช้สำหรับเอ่อเขาเรียกปลาช่อนกินอาหารเม็ดนะครับ
ครับ อาครับ
จะเป็นปลาช่อนอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยไม่ใช่เป็นปลาช่อนแบบเดิมที่เลี้ยงกันโดยทั่วไปแล้วก็ กินเหยื่อกินอาหารสดอะไรอย่างนั้นนะครับเราก็บรีดสายพันธุ์อันนึงขึ้นมาที่เป็นปลาช่อนที่กินอาหารสามารถเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปได้ตั้งแต่ต้นจนอ่าจนจบ
กินเหยื่อสด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกปลาอื่นๆอย่างเช่นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนบ้างปลาชะโอนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนั้นเป็นส่วนประกอบ
ครับ อืมครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวธุรกิจที่เราทำอยู่
ครับ
ตัวของทางน้ำใสฟาร์มของพี่สุชาติณปัจจุบัน
ครับครับ
ครับมาในส่วนของตัวในเรื่องของ ที่เราเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
ครับ
ครับผมอยากจะถามพี่ว่าในส่วนของตัวหัวใจสำคัญเนี่ยที่ทำให้ฟาร์มของเราหรือว่าการบริหารการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยได้รับการพิจารณาตรงนี้หลักสำคัญของพี่คืออะไร
ผมคิดว่า เอ่อเป็นเรื่องของการวางแผนตั้งแต่ตอนต้นนะนะว่าเราเผอิญว่าเรา ตั้งใจอยู่แล้วล่ะว่าให้ฟาร์มของเราเนี่ยเป็นฟาร์มระบบปิด
อืม
แล้วก็ ใช้ทรัพยากร ที่จำกัดเนี่ยให้น้อยที่สุดอย่างเช่นทรัพยากรน้ำเนี่ยเราใช้หมุนเวียนระบบหมุนเวียนเลยนะครับการควบคุมโรคการ control อะไรต่างๆเนี่ยมันจะง่ายแต่ว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนิดนึง
ครับ
<coughs> เริ่มตั้งแต่ตอนออกแบบฟาร์มเลยเนี่ย เราก็ต้องดูละพื้นที่ของเราเนี่ย slope ไปยังไงมีความสูงความต่ำเท่าไหร่ เวลาเราออกแบบฟาร์มเนี่ยเราก็จะต้องพยายามให้ลงทุนน้อยที่สุดอย่างเช่นการ ถมการขุดการถมนะภาษาทางวิศวะเขาเรียก cut and fill เนี่ยคุณตักดินมาเท่าไหร่คุณไปถมที่ไหนเนี่ยการย้ายดินจะต้องน้อยที่สุด slope ของคุณทำยังไงที่จะให้คุณใช้ ประโยชน์จากธรรมชาติมากที่สุดใช้ gravity มากที่สุดการดูดน้ำเข้าการดูดน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยตอนไหนที่ใช้ gravity ให้เยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับใช้แรงโน้มถ่วงเยอะหน่อยเราก็อาจจะ ประหยัดในเรื่องการพลังงานขาเดียวอาจจะดูดเข้าตอนดูดออกเราปล่อยน้ำออกอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
การออกแบบเริ่มต้นเนี่ยสำคัญการใช้พื้นที่ต้องเหมาะสมนะครับเราแน่นอนเราเลี้ยงปลาเราต้องเลี้ยงในน้ำแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีพื้นที่ที่เป็นบกอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นต้องคำนวณเลยว่าเราควรจะมีบกเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่ที่จะเพียงพอที่จะใช้ระบบหมุนเวียนทั้งหมด
อืม
ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้น้ำแบบนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำจากข้างนอกเข้ามาเติมเนี่ยเฉพาะในส่วนที่มันระเหยออกไปอะไรเพียงเท่านั้น
ครับ
และในช่วงหน้าแล้งที่เขาปิดน้ำเราต้องใช้น้ำยัง
เราก็ต้องหมุนเวียน
ต้องคำนวณอ่าอันนี้ผมว่าสำคัญอันนี้เป็น ประการแรกที่คิดว่าระบบสำคัญการออกแบบฟาร์มเนี่ยสำคัญเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องการประหยัดพลังงานก็เช่นเดียวกันนะครับเรามีการติด ในระยะยาวมีการติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แม้ว่ามันจะไม่ได้ชด ทดแทนพลังงานทั้งหมดที่เราใช้แต่ว่ามันก็อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างใช้ได้เราติดอยู่ประมาณสักหกสิบ กิโลวัตต์นะครับ
หมายถึงว่าทั้งฟาร์มนี้ก็คือมีสามารถผลิตโซลาร์เซลล์ได้ หกสิบ กิโลวัตต์ต่อวัน
ครับก็สามารถประหยัดพลังงานที่เราเรียกว่า ชดเชยทดแทนพลังงานที่เราใช้อยู่ประมาณสัก หนึ่งในสามของพลังงานที่เราใช้ทั้งหมดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับเพราะเราผลิตได้เฉพาะกลางวัน
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับอื่นๆก็คิดว่าเป็นเรื่องของระบบการจัดการ
ครับ
ในเหตุผลที่สามคือเรื่องระบบการจัดการเพราะว่า เราวางตำแหน่งของสินค้าเราเนี่ยให้เป็นสินค้าที่ ในระดับที่ไม่ใช่เป็น me too product ไม่ใช่ว่าเป็นสินค้าที่ใครๆก็เราต้องวางตำแหน่งสินค้าเราเราตั้งใจที่จะวางตำแหน่งสินค้าเราต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพในระดับ ต้นๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือเรื่องระบบการจัดการแล้วก็คน
ครับ อืม
มากที่สุดนะครับนอกเหนือจากการวางระบบที่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนมากที่สุดเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องมีแรงงานที่ต้องไปปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราสามารถทำเองได้ทั้งหมด
ครับ
งั้นหัวใจน่าจะอยู่ที่การจัดการคนนี่แหละ
การจัดการทรัพยากรบุคคลด้วย
มากที่สุดอันหนึ่งเลยล่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ขอลงรายละเอียดนิดนึง
ครับ
ในเรื่องของประการแรกเรื่องของการวางผังฟาร์ม
ครับ
เรื่องของการแนวคิดในการวางผังฟาร์มของที่ให้พี่สุชาติเล่าให้ฟังว่าในส่วนของตัวฟาร์มเราเนี่ยเรามีการวางผังคร่าวๆยังไงอย่างเช่นในส่วนของโซนเพาะเลี้ยงเรื่องของการไหลของน้ำ
ครับ
ที่เกิดจากการเกิดจากการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าเกิดจากการผลิต ผลิตสัตว์น้ำของฟาร์มเราเรามีการ อ่ามีมีการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ที่ที่มันมีสารอินทรีย์หรือของเสียในนั้นน่ะเอามาหมุนเวียนบำบัดใช้ประโยชน์ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ คือมันเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ได้ว่าได้ฟาได้ได้พื้นที่ฟาร์มมาทีเดียวทั้งหมดเหมือนกับณปัจจุบันมันมาทีละชิ้นทีละชิ้น
อืมอืม ก็ต้องมีการปรับแก้ไปเรื่อย
ถูกต้องครับครับพอเราได้พื้นที่ชิ้นแรกมาเนี่ยเราต้องคำนวณเลยว่าสำหรับชิ้นนี้เราจะใช้ประโยชน์มันอย่างไรเราต้องใช้น้ำเท่าไหร่
อืม
นะครับอันนี้เป็นประการที่สำคัญที่สุด
ให้มันสัมพันธ์กับกำลังการผลิตที่เราต้องการ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบเลยว่าพื้นน้ำมีเท่าไหร่มีพื้นดินเท่าไหร่แล้วการออกแบบเนี่ยจะต้องดูตามสภาพความเป็นจริงด้วยว่าพื้นที่ที่เราได้มาเนี่ย slope มันไปทางไหนอย่างเช่นอย่างแปลงแรกที่ผมได้มาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสูงกว่าข้างหลังเนี่ยเมตรครึ่งอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาบ่อพักเราอยู่ตรงไหนบ่อเราอยู่ตรงไหนดูดน้ำเข้าแล้วให้มันไหลไปตามเพราะว่าเราฝังท่อใต้ดินที่สำหรับส่งน้ำอันนี้เป็นระบบที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า
อืม อืม
concept ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับงั้นเราควรจะเอาบ่อแรกอยู่ตรงไหนบ่อพักอยู่ตรงไหนดูดน้ำตรงไหนอันนี้ต้องต้องพยายามวางให้ดีหลังจากนั้นถึงจะไปเรื่องรายละเอียดเพราะว่า concept ทางฟาร์มเนี่ยหนึ่งใช้น้ำรีไซเคิลสองดินหรือว่าของเสียจะต้องรีไซเคิลเช่นเดียวกันไม่ใช้อย่างเช่นพอเรารู้ว่าเราเราใช้บ่อไปสักระยะหนึ่งเนี่ยบ่อมันจำเป็นจะต้องถูกบำบัดละวิธีการบำบัดก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่ทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องดันเลน
อืม
นะครับตักเลนหรือตากเลนบางครั้งเราก็อาจจะต้องมีการสลับบ้างถ้าเราต้องการความรวดเร็วนะมานั่งรอเวลาตากอยู่ประมาณเป็นเดือนนี้ไม่ได้
ก็ต้อง ก็ต้องพักบ่อแล้วก็เอาบ่ออื่นมาทำแทน
เรา ใช่เราต้องออกแบบไว้เลย
ใช้ประโยชน์ ใช้ บ่อนี้อาจจะพักเพราะว่าต้องมีการบำบัดต้องมีการพักบ่อแล้วก็เราอาจจะใช้บ่ออื่นที่ว่างอยู่ในการผลิตสัตว์น้ำในช่วงนั้นแทน
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้เราต้องออกแบบไว้ตั้งแต่ตอนต้นทำยังไงถึงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเร็วที่สุดนะ
อืมครับ
ก็แลกกัน
แล้วหลังจากนี้คือในเรื่องของตัวอ่าน้ำที่เกิดจากการผลิตของเราบ้าง
ครับ
น้ำที่เกิดจากการเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยโอเคมันจะมีเรื่องของตัวสารอินทรีย์มีของเสียต่างๆ
ครับ
ตรงนี้เรามีวิธีการในการที่จะดึงเข้ามาเพื่อจะใช้ประโยชน์ในการบำบัดยังไงบ้างพี่
ผมออกแบบโดยการทำคูไว้ล้อมรอบฟาร์มเป็นรั้วเลย
ครับ
นะครับใช้เป็นรั้วเลยแล้วคูเนี่ยมีประโยชน์อันที่สองก็คือว่าเราเวลาเราใช้น้ำเสร็จเราดั้มน้ำออกตามคูเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนกว่าจะวนรอบมามายังบ่อพักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาหลายหลายวันพอสมควรอาจจะมากกว่ายี่สิบวันกว่ามันจะไหลกลับมาถ้าเราคิดตาม flow rate เนี่ยกว่ามันจะเนี่ยแล้วก็มันก็จะถูกบำบัดโดยธรรมชาตินะครับสองอย่างก็คือว่าเราพยายามปลูกพืชที่มันดูดดูดซับพวกนี้ไว้อันที่สองก็คือว่าเราก็มีสัตว์น้ำบางอย่างที่เราจงใจปล่อยลงไปเพื่อให้มันกรองนะครับ
ครับ อืม
และอันที่สามคือเราใช้พวกจุลินทรีย์ในการบำบัดของเสียบางอย่างนะครับซึ่งเราก็จะต้อง ใส่ลงไปเป็นประจำเป็นระยะเวลาเรียกว่าอาจจะทุกสัปดาห์กี่วันครั้งกี่วันครั้งเนี่ยนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยถูกบำบัดก่อนที่จะถูกรีไซเคิลกลับมาใช้ตรงนี้อีกทีนึง
ในบ่อพักน้ำตรงนี้
ฮะในบ่อพักน้ำ
บ่อนี้คือพอหลังจากที่ผ่านเรื่องของการตกตะกอนการบำบัดโดยทั้งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พืช
ครับ
หรือสัตว์น้ำอื่นๆ
ครับ
ที่อยู่รอบๆคูจนมาตกตรงนี้เสร็จ
ครับ
ก็เป็นน้ำที่สามารถที่จะนำไปเติมในส่วนของตัวในบ่อเพาะเลี้ยงของเราได้ต่อ
ใช่ครับ
ในบ่อเลี้ยงปลาของเราได้ต่อ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะนำหมุนเวียนหมุนเวียนใช้ได้ตลอด
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็มี checker ก็คือว่าเรา เราเอา ปลาไปไว้ตรงต้นทางก่อนที่จะดูดกลับเข้ามาเนี่ยเราต้องเช็คดูว่าลูกปลาอยู่ได้ อ่าไม่เสียหายมี มีอาการมีอะไรบ้างหรือเปล่าในลักษณะนั้น
ก็อย่างเช่นปลาที่เอาไว้เช็คคุณภาพน้ำก็ปลาตะเพียนที่มีความไว
ปลาตะเพียน sensitive ที่สุด
เซนซิทีฟที่สุด
ครับ
ถ้าปลาตะเพียนมีมีสัญญาณหรือมีอาการผิดปกติหมายความว่าเกิดคุณภาพน้ำไม่ค่อยโอเคแล้วต้องมา
ใช่
ต้องมานั่งตรวจเช็คดูต้องไล่ไล่ย้อนไปเลยว่าเกิดจากตรงไหน
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องของการตรวจสอบเราตรวจสอบอยู่บ้างแล้วนะนะครับแต่อันนี้เป็นวิธีทดสอบ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตรวจสอบเนี่ยผมจะเช็ค
ครับ
คุณภาพน้ำทุกวัน
ครับ
ทุกวันแล้ว บางบาง indicator เนี่ยผมจะตรวจวันละสองครั้งด้วยก็คือมีเช้าด้วยมีบ่ายด้วยแต่ว่าโดยทั่วๆไปอย่างเช่นตัวที่ sensitive อย่างออกซิเจนปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำเนี่ยเราเช็คทุกวันเช็คทุกเช้านะครับกลางวันเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องเช็คเพราะว่ามันมันบูมโดยแพลงก์ตอนอยู่แล้วครับ
อืม แพลงก์ตอนได้อยู่แล้ว
เราเช็คตอนที่ sensitive ที่สุดคือตอนเช้ารุ่งสางเนี่ยมันมีออกซิเจนน้อยที่สุดตัวนั้นเราก็จะเช็คทุกวันอยู่แล้วเรามีสมุดเช็คของเราตัวอื่นก็แน่นอนเราก็ต้องมีเช็คของเสียไนไตร พี เอช อะไรประมาณนี้เราต้องเช็คดู
ครับ
แล้วก็มีปลาอย่างที่ว่าเนี่ยเช็คอีกทีหนึ่ง for sure
ตรงนี้คือเท่ากับว่า ทางฟาร์มของพังพิสุชาติเนี่ย
ครับ
เราเป็นระบบปิดเกือบแทบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
ไม่ไม่มีการนำน้ำจากภายนอกเข้ามา ยกเว้นเสียไม่มีการปล่อยน้ำจากการเลี้ยงของเราออกสู่ภายนอก
ครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่าเราอาจจะมีการดึงน้ำจากภายนอกเข้ามาเติมในช่วงของที่ว่าน้ำระเหยออกไป
ใช่ครับ
ถูกไหมครับผม
อาจจะมีที่ออกไปข้างนอกบ้างก็อย่างฝนตกมาอย่างไม่ลืมหูลืมตานี่มันล้นอ่าอย่างนี้เราต้องปล่อยล้นออกไปมีบ้างแต่ว่าเวลาเราให้ล้นออกเนี่ยเราก็ล้นออกคลองคลองทิ้งน้ำของชลประทานเขาจะมีคลองส่งน้ำกับคลองทิ้งน้ำเราก็ต่อเชื่อมท่อที่สาสามารถที่จะทิ้งไปในคลองทิ้งน้ำ
อ๋อ มันชะไปน้ำที่ล้นชะไป ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนั้นมันก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนอยู่แล้วครับ
ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่ากระบวนการผลิตสัตว์น้ำหรือการเลี้ยงสัตว์น้ำของทางพี่สุชาติหรือน้ำใสฟาร์มที่นี่เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ทำลายไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับก็พยายามให้น้อยที่สุดครับ
ก็คือ น้อยที่สุดก็คือเราสามารถที่จะหมุนเวียนน้ำเข้ามาใช้ได้ลดความเสี่ยงจากโรคระบาดจากภายนอกด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่เลยครับ
ตรงนี้คือเป็นตัว
อืม
concept ของเรา
อ่านี่เป็นเป็น concept ของเราที่เราทำตั้งใจทำอย่างนั้นตั้งแต่ตอนต้น
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นด้วย
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดยรอบข้างด้วยนะครับ
แล้วมีความยั่งยืนด้วยนะเพราะว่าถ้าเราลดการพึ่งพาเรื่องของตัวน้ำจากข้างนอกได้มากเท่าไหร่เท่ากับว่าในช่วงของที่ว่าเกิดสภาพ
ครับ
สภาพภูมิอากาศที่มันแห้งแล้งอย่างเงี้ยน้ำไม่มีเราก็ยังพอมีน้ำใช้หมุนเวียนในฟาร์ม
ครับ ใช่ ใช่ใช่เพราะบางช่วงก็มันจำเป็นต้องแย่งน้ำกับคนอื่นเขาเราก็จะพยายาม กระทบคนอื่นเขาน้อยที่สุดตรงกันข้ามในบางช่วงที่รอบข้างเราเนี่ยเขาไม่มีน้ำเนี่ยบางครั้งเขาต้องอาศัยน้ำเพื่อมาหล่อเลี้ยงเขาก็เคยมาขอความช่วยเหลือเราซะด้วยซ้ำ
อืม
ว่าขอเพื่อหล่อเลี้ยงให้ประประคองช่วงที่มันขาดน้ำออกไปอย่างนี้ก็มีบ้าง
แล้วน้ำ และน้ำที่ใช้เลี้ยงพวกนี้ก็คือมีสารอินทรีย์เยอะเหมาะกับการเอาไปรดน้ำต้นไม้ด้วย
ครับ
ไปทำการเกษตรด้วยนะ
ครับก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ ระดับความเค็มหรือว่าสารอินทรีย์พวกนี้มันอยู่ในระดับที่เอาไปใช้สำหรับพืชได้สบายมากอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ไม่มีสารพิษเพราะเราใช้เคมี น้อยมากใช้สำหรับล้างเครื่องมืออะไรประมาณอย่างนี้บ้างนิดหน่อยแล้วก็เป็นเคมีที่ค่อนข้างปลอดภัย
อืม มีความปลอดภัย
ครับ
ครับโอเคสุดท้ายนะครับผมอีกก่อนจะถึงสุดท้ายผมอาจจะให้พี่สุชาติเล่าให้ฟังถึงว่าเออมาตรฐานในการในการผลิตลูกพันธุ์ปลาของเราเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าอ่ะของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของตัว ผลิตและอนุบาลในส่วนใหญ่จะเป็นบ่อดินนะ
ครับ
ที่นี่
ใช่ครับ
อ่ะตรงนี้คือมาตรฐานของเราเราเน้นอะไรครับผม
เอ่อแน่นอนคนที่เขาซื้อปลาลูกพันธุ์ปลาแบบนี้เนี่ยเขาจะซื้อ
จุดเด่นของเรา
อันนี้มันเป็นปลาที่แปลงเพศเป็นเพศผู้
ครับ
นะครับทั้งหมด งั้นเปอร์เซ็นต์ของการแปลงเพศเนี่ยต้องดีมากนะครับโดยทั่วๆไปที่เขายอมรับอย่างน้อยที่สุดต้องประมาณสัก เก้าสิบหกจุดห้า หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ขึ้นไป
แต่ว่าในมาตรฐานที่เรา control ตรงนี้เนี่ยเราจะให้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดสอง
อืม
ขึ้นไปถึง เก้าสิบเก้าจุดห้า ตอนนี้เรา control ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขึ้นไปนะครับเพราะว่าก็จะสูงกว่ามาตรฐานที่คนอื่นเขายอมรับไปอันนี้เป็นสิ่งแรก
สิ่งแรกก็คือมาตรฐานในเรื่องของการที่เป็นเพศผู้ล้วนแน่นอนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ครับสูงกว่ามาตรฐานอยู่แล้ว
เอ่อ จริงๆอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราต้องการเราต้องพัฒนาสายพันธุ์ของเราเนี่ยให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าหนึ่งมีอัตรารอดสูงทนโรคและเติบโตเร็วเติบโตต้องต้องอยู่ในระดับที่ ลูกค้ารับได้แหละไม่ใช่ว่า
ครับ
ไปเลี้ยงแล้วต้องใช้เวลานานเกินไปต้นทุนสูงอันนี้ต้องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นระยะระยะระยะอยู่แล้วเราก็ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วก็ความทนโรคต้องสูงนะครับความต่อ
อืม
ทนต่อโรคเนี่ยต้องค่อนข้างสูงอัตรารอดต้องสูง เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นทุนที่สำคัญมากของของทางลูกค้าส่วนอื่นๆก็แน่นอนเราส่งไปเนี่ย ปลาของเราที่ขนส่งจะต้องจัดการขนส่งในใน โดยทำโดยการจัดการที่เหมาะสม ปลาเนี่ยต้องไปถึงลูกค้าอย่างแข็งแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการแพ็คการย้ายปลาการขนไปทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบทั้งระยะทางวิธีการทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ปลาไปถึงลูกค้าแล้วยังแข็งแรง
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีอย่างที่ว่านะครับว่าแปลงเพศต้องดีอัตรารอดต้องดีสายพันธุ์ต้องดีแล้วการขนส่งไปถึงลูกค้าเนี่ยต้องโอเค
อืมครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีอีกว่าเราต้องโทรไปตามลูกค้า follow up อีกนิดหน่อยว่า เมื่อไปถึงเขาแล้วมันอยู่ดีกินดีมีปัญหามีอะไรบ้างไหมอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ตามตามไปทีหลังครับ
อืม ครับ ก็เหมือนกับที่เราอนุบาลลูกปลาในบ่อดินเลย เท่ากับว่าลูกปลามีความทนทานด้วย
ครับ ครับ
อันนี้คือคอนเซปต์ของเราด้วย
ครับ คอนเซปต์ของเราจริงๆในการทำธุรกิจอันนี้เราไม่ได้ขายปลา ไม่ได้ขายปลาเหมือนกับว่าขายแต่ลูกปลาเรา เหมือนกับว่าเป็นหุ้นส่วนของลูกค้าเราขายความสำเร็จของลูกค้านะครับ
ครับ
ลูกค้าซื้อเราไปแล้วเนี่ยต้องได้สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องเอาปลาไปเลี้ยงแล้วเขาสามารถดำรงชีพได้มีกำไรทำธุรกิจต่อไปได้อันนั้นคือคือสิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ว่าเราขายไปแล้วขายไปเลยเราจำเป็นจะต้อง ให้ลูกค้าสำเร็จเราถึงจะสำเร็จด้วยมันมันไปด้วยกันนะครับงั้นลูกค้ามีปัญหาเราก็ต้องมีปัญหาเป็นปัญหาของเราด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่ผมคุยกับ
อืม อืม
พนักงานทุกคนว่าต้องเป็นอย่างนั้นเสมอนะครับเราไม่ได้ขายปลาเราขายความสำเร็จร่วมกันกับลูกค้า
อืม
ครับครับ
ครับ โอเค ก็ <coughs> สุดท้ายครับพี่สุชาติ ถ้าเผื่อว่า มีใครสนใจอยากจะเข้ามาดูฟาร์ม ระบบการผลิต หรือว่าระบบการบริหารจัดการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวน้ำที่ใช้เลี้ยงปลาของเสียที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็อยากจะเข้ามาดูเออกระบวนการผลิตว่าเออลูกพันธุ์ปลา มีคุณภาพติดต่อสนใจติดต่อยังไงได้บ้างครับผม
ครับ อ๋อยินดีเลยครับอันนี้เป็นอะไรที่เรายินดีมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราไม่ใช่ลูกค้าเราเนี่ย
ไม่ไม่ได้ซื้อปลาก็เข้ามาดูได้
ยินดี มาเถอะครับผมยินดีให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันเอาถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันเพราะว่า ก็มาศึกษาได้ยินดีครับ
ที่ไหนครับผม
โทรศัพท์ของเราก็หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วก็ห้า ห้า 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 สามตัวนะครับห้า ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ สี่นะครับ
อืม
อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 เก้า หก หก เก้า
ครับ
นะครับสองหมายเลข
หรือว่าจะปักหมุดมาที่น้ำใสฟาร์ม
นครปฐม
นครปฐมก็เข้ามาหาพี่สุชาติก็โทรนัด
ครับ ยินดีเลยครับ
โทรนัดล่วงหน้าครับ เพราะว่าพี่สุชาติแกค่อนข้างภารกิจเยอะนิดนึง
ครับ ยินดีครับ
<laughs> โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุชาติด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัวข้อมูล แล้วก็ยินดีกับตำแหน่งที่ได้รับก็คือเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดขอบคุณพี่สุชาติครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ